สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิว Kubota สามสิบสอง แรงครับผม รถเพิ่งเข้ามาถึงครับ ก่อนอาบน้ำแต่งตัวครับผม ก่อนล้างก่อนทำความสะอาดครับ สภาพมาถึงก็ประมาณนี้ครับผม คันนี้เป็น แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที เป็นรุ่นคิดนะครับ เค ไอ เอส เป็นรุ่นมี จี พี เอส ครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้รถจดทะเบียนปี หกสาม นะครับผม สิงหาหกสาม รถประมาณสองปี รถเดิมๆครับ อันนี้เครื่องเดิมๆนะครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอน้ำไม่ดันครับ คลัตช์ไม่เคยตัดครับผม เกียร์ไม่เคยเปิดครับ ช่วงล่างแห้งระบบ โฟร์ วิว ใช้งานได้ปกตินะครับ เลขไมล์เดิมๆ ติดรถ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงครับ ท้ายสวยๆเดิมๆ พี ที โอ ไม่เคยใช้งานครับผม คันนี้เป็นรถไล่นะครับ ท้ายสวยๆเลย ยางหลังสวยๆ ยางหน้าพอได้นะครับผม ยางหลังก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ อุปกรณ์ที่ติดมาก็เป็นดันหน้าแล้วก็ผันบุกเบิกครับผม ผันบุกเบิกเป็นผานสามนะครับ โครงสวยใบสวยครับ คันนี้ปีหกสาม เล่มชุดโอนครบครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม เฟืองท้ายเงียบๆครับ ท่านใดหาอยู่ ท่านใดสนใจ แวะมาชมได้นะครับ ร้านอยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม มาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ